ถังกล้องเนาะคลิปนี้พิเศษแห้งนี้เราคนพิเศษเลยแบบแถ <c oughs> วที่เจริญดงเรื่องที่สุดจเจริญแหงเรื่องแหงขนาดว่าคนฝั่งไทยเนาะกันยังกันขามาช้อปปิ้งมากินม,มาเที่ยวแบบ ขอทุกทานขอสื่อรายการเต้นยูเล่ารายการจะพาทุกท่านไปกินไปเถี่ยวไปหลอกที่ให้พวกเ้าแต่งตัวด้วยนี่ก็คือพวกเราอ่ะจะพามาย้อนใท่นย้อนไปในอยู่คีอว่าสมัยอนาธิคมของฝรั่งเศสโอแม่แล้วนอะวา สมัยนัน้นนี่ที่ฝรั่งเศสเขามาเพิ่งกระไดนำ้ำสถาปัตยกรรมสไตล์โคลูเนียนเขามาหนำ้ำเขาอย่างพูดแล้วว่าสไตล์โคลูเนียนนี่จะเป็นแบบใดเออแต่เข้าไปเบิ่งมาเดียวเดียวเดียวอยว่าพะว่านี่นี่นี่ก่อนที่เราจะไปเบิง่งเนาะว่าสไตล์โคลูเนียนอะ่ะมันคือ,อยังเอาเองกับ,บองค์การแต่ว่าตอนนี้เนาะเดี๋ยวเขาก็คือโบว์แม่เอาเดี๋ยวเขามาเบิ่งโบดก่อนเนาะเพราะว่าโบดอิคิริโบดโบด เป็นโบสถ์ฉีสากในสมัยยุคหกศูนย์ในสมัยเห้าเป็น,ปนบาะว่าสมัยยังไม่ได้เกิดเลยไม่้เกิ <c oughs> เายังเป็นลมเป็นแรง เป็นปุ่นเป็นปุ่นโบสอันนี้นะมันมีอยู่2โบสซึ่งมาโบสทําอินี่อยู่สวรรค์เคโบสที่2มัแมนอยู่ทาแขกโอ้ยอยู่ออทักคค่ะเออแม่มีสองโบสเป็นโบสที่เก่าแก่ที่สุดอันี้เขาเขาไปเบิดให้กันในว่ามีสไตล์แบบใดเนาะโอ้น้าหันบอกแม่ทางเ่องนี่ก็จะเป็นอ่าลักังเพื่อทส่สังประตูเลว่าอ่าผูกทรงต่างๆนี่จะเป็นโดมโค้งๆ่างชุดก็จะมีลักัง ข้างนี่จ้าตีทุกทุกแปดโมงเช้าของวันอาทิตย์โอ้แสดงว่า,าขั้นเท่าอยู่ในยินเสียงระครังนี่เขาต้องมาวันอาทิตย์ตอนแปดโมงแน่ สร้างภาพไปดิสรางภาพสร้าง้ามาทายหูไปห่าอยู่นเอาไปย่ี้าเขาต้องมีแบบสร้างภาพเขาทายหูเก๋ๆอย่างเงนะเขาพีสิพาไปถ่ายหูแบบสไตล์เก่าๆยังขนาดเดียวหนักไปแล้วเขาสิไปบงตึกคนลเนียนกันเลยเอไปถ่ายหูพืนายเขาูเล่นเหรอแน่โอเคป เจ้เจริญจะเ,เป็นพุ่งหนังเก่าเนาะเป็นแบบแมน <c oughs> ซึ่งว่าสมัยตะกี้น,นะสมัยอยู่ฟุกซูนที่ฝรั่งเศสเขามาปุกุองเนาะก็คือมาสร้างบ้านเรือนอ <c oughs> แบบสไตล์บ้านของข้าเจ้านะแบบบอสไ้ท์ที่ท็อปบ้านอลไรกันต้องแบบสวัสดีค่ะก็แบบหยกบ้านหยกเพื่อนเฮามาอยู่น้ำเฮาทีบอกมาบ้านนาไปอยู่ไซส์กระสังยู่หันคือฝรั่งเป็นพวกฮงยู่ไซส์เปิดมาฝรั่งเศสแบบพวกสไตล์แบบตะวันโตกอะนะ พวกร้านเมันขึ้นนะเขาไปอยู่ไเขาวกระสางสไตล์แบบนี้โคลโลอเนียนนี้มีหลายแต่ว่ายูซานาเขตก็กจะเป็นแถวนี้แหละซึ่งแถวนี้ก็จะเป็นแถวทีเจรรญ์งเรืองที่สุดในสมัยฝรั่งเศสมาปกครองในสมัยที่แบบจริญแหง้งลงเรืองแหง้งซึ่งห้องนังนี่จะเป็นห้องนังที่ใหญ่ที่สุดก็คือห้องนังอ่าเล่าจรรยขนาดว่าคนฝั่งไทยเนาะฝั่งนั้นก็ยังก<ร>ันข่นามาช้อปปิ้งามากินมาเทีาา่ยวแบบ มาเบิร์นนังอย่างประมาณนี้อยู่ใช่ๆครับเราปัจจุบันไปพูดนั่นแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปอยู่ถทิงอ๋อใช้แต่กังเลยนะนี่นี่นี่อยู่อ่ะมีตังน้องคลิปนี้พิเศษแห่งนี้ก็พิเศษเลยแบบ ซื้อยังก่อซื้อเสียเด้อทีมงานยังก่อทีมงานให้กับคุจักให้กับคุณจักรนี่ยังแหลกยังแหลกที่สุแล้เทียใ่ตะก้องน้ำไปเลยนะว้าวเลยรมนไ้ใ่หมีนด้รูกินี่อยกพาอืมเืงในสมัยนี้บ่มีแล้วรักกันอ๋อกระป๋องหลวงะกระป๋อง เราทักเลยเบิ่งนางกันแบบไหนเม่บอสเม่นบอกไอ้กอยบอาซ้ายนางเม่นกบอห้องเธอเลยไ่ของซ้ายนางเม่นบอกเออเดี๋ยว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 เาจะพาไปเบิ่งกนั่้องนางไปดอนดิไปหอซ้ไปเบิ่งนังไปเบนั่งแฮมแล้วก็มี่ใช้ปีดิวันยุไส้อูเรากำลังสิเหตุใหม่ไปนางไปไปเบิ่งซายนางอีกบอกต่อไป ขนาดเรามาสายอยู่ในนี่แหละเพราะว่ามันมันทำเลังมันจะได้เมองานบางย่างคืดว่าดึกแบซ่นอก็เป็นแน่เลนมันต่คือหง่านนี่ลไอ้ก้อ,ขอยขอไปอนเนาะขอไปดิ <laughs> เอาก่า๊ะสไตล์โคนรุ่นยนจะเป็นแบบนี้เนาะม่เป็นแบบข้างางเขาสิเห็ดเนาะเือนสไตล์โคนรุ่นยนร์สไลด์น่ะเขาเอ้ยว่ามันสิเป็นเสาเลยลายเสาหรือเป่เขาสิทาทาสีอ่ะนะ เป็นสีอ่อนแบบจะเน้นสีอ่อนเข้ามาเข้ากันจะเห็นรสแบบเออเป็นเปความแตกต่างก็คือแบบบ้านบ้านประตูบกเยี่ยมก็คือแบบจะเป็นลายเดียวนาะแบบอืมโลกับสิตเข้าจะเห็นนาะเฮือนแฉบในโซนลายเขาจะสีเป็นคงสไตล์ของเฮือนเก่าว้เเราะว่าเพิ่นสีหักษาไว้รัฐบาลมีเพิ่นเพิ่นมีแผนว่าพวกหาสิบลังที่ยังคงเหลือนี่หามถูก หามแป้งใหม่แป้งไม่ได้แต่ว่าหามเพ็ดแบบไมเออ,อกลัวแป้งได้แต่ต้องเง่อเ,เป็นเอกลักษณ์ของสวรรค์เขตที่แบบว่าไพ่กต้องอยากมาเบิ่งนะแต่ว่าคนสวรรค์เขตเบิ่งแหละวบตื่นเต้นยนมาเฮ้าอยู่มันแต่น้่อยจนใหญ่นะแต่ที่แท้เลยมันมีมันมีความโดดเดน่นมีความงามมันเป็นศิละปะของชาวสวรรค์เขตที่เฮาต้องหวงแ็นไว้นะ โบพาดเนี่ยทำมาย่านเมืองเก่านี่คือต้องแบบต้องมีการแบบเซลล์ต้องแอปต้องเช็คอิอนอ,อย่างสักอย่างเพี้ยนไปรถหนามาอยู่นี่ดิแมทหูพันหนึ่งเต็มเป็นบ่ก็ต่ำก็่าพ่อพอเนีน้ำเนาะแต่งตัวชิคๆหรือว่าแบบเก่าเก่าแบบเออคลาสสิกคลาสสิกมาถ่ายรูปอยู่ย่านเนี่ย sexy ย่านอะแค่นี้ก็เม็นบ่วะอไอ้เพื่อนเขาสิ มันจะเป็นสไตล์ของโปเนีกยคือมันสะเป็นระเบียงออกมาเพือนส่วนหลายมาันสะเป็นระเบียงออกมาให้มีเนี่ยทีกวางสามารถออกมาเบ่งวิวทั้งด้านหนาได้อย่างเงี้ยนะพักแป๊บเ <laughs> จ๊วหวจะต้องยุด อตอนนี้ก็เทีที่ยูที่งเรียนท่าแฮเพราะว่าวุงเรียนนี่เป็นโรงเรียนทับอิฐในสวรสดิเกตสังในปีพันกว,ว่าร้อยซาวตั้งแ,แต่สมัยฝรั่งเศสกเลยข่าว่าเป็นกรมาสังโรงเรียนคือมันจะเป็นเอกลักษณ์เลยเป็นเอกลักษณ์เขาเห็นเขาแ้นมเห็นเขาผูโลดนอะเอออันนี้แหละเป็นของสไตล์ของยุคเก่า แม่คือเอกลักษณ์ของบอนี่ก็คือจะเป็นแบบดดดฟ้าที่แบบให้นม่น่งคิ้วนางเบิงแบบว่าอตะวบินตะเบินแบบสินะมันเป็นโรงแรมโรงแรมที่แบบว่าผู้ใดที่แบคแพกมาะนานอนห้องแบบรวมกันก็ได้หรือว่ารวมแม่เป็นห้องรวมจีบแบาแบบเขาสิไลตต่อหัวคนเนี่ยนะเป็นห้องรวมนอนรวมก็ได้หรือว่านอนอันเป็นห้องห้องไฟห้องมันก็ได้ก็ได้แต่ว่าห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำรวมขึ้นมาทางเครื่องนี่เห็นวิวเฮือนหลังคาของแม่เห็นมาเลย เห็นเลยือจะมาคุณเป็นโซนของเมืองเก่าที่ข้าวมาผักแล้วเขาก็สามารถย่างหมิ่นย่างเนี้ยได้แบบคั้นเข้ามาพักจุดนี้ด้วยว่าคุ้งเข็มใกล้ๆนี่เนาะผักใส่กันไหนนะคือแบบแคเข้ามาพักแล้วเขาสามารถย่างเลาะได้เลยเห็นะผมจำเป็นต้องว่าเสาร์รถไอยังก็ได้หรือว่าคั้นแบบเอออยากทีบลดก็สามารถซารโลดทีพี่โลดแถวในเมืองนี่ก็ได in ้แล้วก็ลองกินกระหาง่ายเนะสมปูเนาะเมลเล่เราเริ่มกินหมั่นใจสมปูอยู่ใสอยู่ใส่บอลเท่าไิร่ไปกินอยู่ใสในมาร์เก็ตก็คือเอ่อ ทั้งหนาเขาเลยทั้งหนาเาานี่ยตลาดตลาดย็นตลาดสวรรค์กลางคืนแต่ซีร <c oughs> ีของกิน,นหลายๆอย่างเนี่ยเขาไปดิวกัน ันกลางคืนหรือออีกอ,อย่างหนึ่งว่าก็เย็นหรืออีกอย่างหนึ่งคือตลาดลาตีเา <c oughs> เอา้ยซูนี่ก็เอวมันเป็นศูนย์รวมของกินน่ะทาวามาสวรรค์ใะเขตเลยคาโบวิยังกินแบบสิกินยังที่บอามาหนีก,ก็ได้เมนฟู้ดคตรทุกอย่างเป็น,นเป็นสตรีทฟู้ดสิอ่เาเฮาเฮายังกินของกินแซ่บๆละกันบรรยากาศก็ดีอีกนะ หลังจากที่ทาเขาย่างหรอกแล้วเขาก็าได้มาจบอยู่อ,อยู่นี่อยู่ห้านนี่แลอนน้อันนี้คอือบรดฮ้ลลิวนะเลยดีนะย่างมาไว้เมื่อบรดฮ้ิวเลยแ,แม่ไอคือแบบกินชิวๆเนะเ<อ>าะมาลองมือเลยของ<ด>องันธนัท คลิปนี้เปบลท่าจะจบที่พิงแ์เตอเท่านี้เนาะใครที่แบบว่าอยากมาเที่ยวสวรรค์นเขตเนาะก็ให้แนะนอนได้หนึ่งอาหารเลยอ้นแน่หนึงซึ่งว่าผู้ใดที่อยากมาเที่ยวสวรรค์นเขตเนาะก็สามารถมาได้มันกับมาบระดี๋ยงแล้วก็บนท่องเที่ยวก็มีบางคนคือคือว่าโอ้ยมาสวรรค์นเขตมาลิ้นยังเออไม่ได้ทางผ่านสุดยบอมัน สวรรค์เขตมีบอลเที่ยวหลายของกินกะหลายกะคือที่เขาพามาเนาะเขาพาไปบางเวีน,นี่ก่ะคือจะเป็นอ่าเฮือนเก่าสไตล์ของโคลเนียนทีน่มีเอกลักษณ์เลยค่ะสามารถมาถ่ายรูปหรือว่ามานอนพักคืนหนึ่งเลยค่ะกินอาหารเชอเซอร์วีนเนาะ<ม>ได้สำหรับใครเนาะที่ว่าถือใจคลิปนี้อย่าลืมใส่พวกเ้ากดไลค์กดแชร์กรุ้ดสับปะรดเลยค่ะอย่าล<ห>ืมกดกระดิ่งกระดิ่อเป็นกำลังใจเนาะ เล็กเหน่อยที่แบบเทนเฮาเนาะแบบอยากเ,เห็ดคลิปต่อไปฮนะซึ่งว่าคลิปต่อไปเฮาสิไปใสยังโอหูต้องติดตามให้ก่อนก็ติดตามไว้เลยเลือกเลือว่า,าอันใครอยากเห้เฮาไปใสเนาะสามารถคอมเมนต์ลงในคลิปใต้คลิปเลยแนะนำมาได้เด้อว่านสิให้พาไปใสเนาะก็เฮาพร้อมที่จะไปอ่ะสำหรับมื้อนี้บ๊ายบาย